ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ Channel ครูคำนวณม่วนใจ๋ครับกับในช่วงของเกษตรไทยหัวใจอินทรีย์ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชม สวนมะพร้าวนะครับ น้ำหอมที่บ้านสวนฟินภูพาวนะครับ ตอนนี้ มีความตื่นเต้นนะครับ วันนี้ครูคำนวณได้ เจอต้นมะพร้าวของเรากำลังออกจั่นนะครับ เป็นต้นแรกนะครับ ต้นแรกของสวนเลยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับว่า ลักษณะต้นที่ออกจั่นนะครับ ปีแรกต้นแรกระยะแรกมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามครูคำนวณไปดูเลยนะครับ อันนี้คือสวนของเรานะครับ ชื่อว่าบ้านสวนฟินภูพาวนะครับ เราก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ซึ่งเป็นดินนานะครับ ดินนาเราก็ขุดยกล่องนะครับ ปรับจากพื้นนามาเป็น พืชนะครับ มะพร้าวน้ำหอมของเรานั่นเอง และก็ปลูกพืชนะครับ แซมเป็นพืชสวนผสมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ อายุของ มะพร้าวนะครับ ที่เราปลูกไว้มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็มีอายุ เข้าถ้ามิถุนายนนี่ก็ 3 ปีนะครับ ตอนนี้ก็เดือนเมษายนนะครับ ก็จะน่าจะเป็น 2 ปีกับอีก 10 เดือนนะครับ 10 เดือน ต้นแรกของเรานะครับ ได้ออกจั่น มาให้เรายนโฉมแล้วนะครับ อันนี้ต้นใหญ่นะครับนี่ครับต้นใหญ่แต่ยังไม่ออกจั่นนะครับ ต้นนี้นะครับ นี่ครับต้นที่ออกจั่นคือ ต้น นี้ครับท่านผู้ชมครับต้นนี้เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะมีการ บำรุงนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ที่โคนต้นนะครับ ที่โคนต้น ตรงนี้ครับเราก็จะมีปุ๋ยขี้ไก่นะครับ พร้อมกับใส่เกลือบำรุงนะครับ เหมือน ทั่วๆไปที่ดูแลนะครับ แล้วก็บำรุงมะพร้าวน้ำหอม นี่ครับ ต้นนี้แหละครับท่านผู้ชม อยู่ตรงไหนเอ่ยจันครับ นี่ไงครับท่านผู้ชม จันของเรากำลังออกนะครับ นี่เลยครับ จันแรกต้นแรกนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของเขานะครับ ก็ ต้นกำลังสวยนะครับกำลังสวย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราก็ บำรุงด้วย นะครับ ปุ๋ย เป็นขี้ไก่แกบนะครับ แล้วก็ โรยเกลือนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับ ดินก็จะร่วนปนทรายนะครับ ต้นเขาก็สวยงามดีนะครับ ลักษณะจั่นกำลังออก ซึ่ง ส่วนกิ่งนี้ถ้าจะโดนลมนะครับเลย หักนิดหน่อย ซึ่งตรงนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยกิ่งนี้ อาจจะโดนด้วงนะครับ โดนด้วง กัดนะครับ แต่โชคดีที่เราเห็นแล้วก็มาป้องกันก่อนนะครับ เราก็ใช้ ใบก้อนนะครับ สเปรย์ฉีด นะครับ เพื่อ ขับไล่แล้วก็ป้องกันก็ได้ผลนะครับ เขาก็หนีไปนะครับ พอหนีไปไม่นานเราก็ได้จั่นมะพร้าวน้ำหอมต้นแรกนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อนะครับ ว่าหลังจากนี้ นะครับ จั่นแรกนี้นะครับจะ ให้ ผลนะครับมะพร้าวน้ำหอมกี่ผลนะครับ ซึ่งบาง ที่ก็บอกว่าช่วงแรกๆอาจจะไม่ได้ติดผลเยอะนะครับ เดี๋ยวครูคำนวณจะต้องดูแลแล้วก็บำรุงเขานะครับ ใส่ปุ๋ย ขี้ไก่นะครับ อีกสักครั้งพร้อมกับให้เกลือในการบำรุงนะครับ ซึ่งจะ มาพิสูจน์แล้วก็เดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมได้ชมในคลิปหน้านะครับว่า ใส่เกลือและก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อีกรอบหนึ่งเพื่อบำรุงเขามีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ยนโฉมหนึ่งต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นต่อๆไปน่าจะ มีเซอร์ไพรส์นะครับในการติดจั่นอีกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปหน้ากันนะครับ วันนี้ฝากรีวิวนะครับ อัปเดตนะครับ สวนฟินภูพาวมะพร้าวน้ำหอมครับไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูคำนวณด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจแล้วก็แบ่งปันสาระดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ